ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลขอยกอาชีพหมอลำพี่น้องครับผมลบภาพเต้นกินลำกินให้หมดเลยว่าสันตัว เป็นหมอลำต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีปาดแนวคิดนี่พี่น้องครับผมหนุ่มจิระบ่เชื่อว่าเฮียหน่อยนี่เป็นคนภาคกลาง แต่ว่าเห็นความสำคัญของคนอีสานโดยเฉพาะอาชีพหมอลำมันเป็นแนวใดนอปาจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ เอาจริงๆพี่น้องครับผมเรื่องเล่าเนี่ยนะครับหนุ่มจิระเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะมีโอกาสได้อ่านได้เข้าไปคุยได้เข้าไปเมืองนะฮะแล้วก็เอ๊ะเอาเรื่องนี้มาเว้าดีกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ในวงการหมอลำเป็นข่าวดีอีหลีพี่น้องครับผมที่เฮียหน่อยพี่น้องครับผมหรือว่าเฮียหน่อยหมอลำไอดอลเฮียหน่อยอีสานนครศรีนี่แล้วแต่พูดหลายผู้หลายคนเอิ่นกันเรียกกันพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าอยากขอยกอาชีพหมอลำเป็นหมอลำนี่อาจจะไม่ได้มีการศึกษาเพราะด้วยความยากจนความอีหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วในยุคนี้ปัจจุบันนี้การศึกษาต้องมามีผลที่มีความสำคัญ มันเป็นจังไดพี่น้องครับผมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมเรื่องราวนี่เริ่มต้นมาจากนี่เลยพี่น้องครับผม สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน และก็มีเฮียหน่อยพี่น้องครับออกมาว่าจังสี่เนาะพี่น้องเนาะรวมถึงทางสถาบันเองก็ออกมาว่าพร้อมกันหนุ่มจิระเอาข้อมูลนี่มาจากสถาบันเด้อพี่น้องเด้อมีรูปเฮียหน่อยแล้วก็มีรูปทีมงอกทีมงานพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการ การศึกษาเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมมาคุยกันมาหารือไปนำกันนะฮะโดยมีใจความว่าจังสี่พี่น้องครับผมมีลุ้นมาตรฐานอาชีพหมอลำว่าสั่น นายสุชาติอินพรหมผู้อำนวยการสร้างรายการหมอลำไอดอลและเจ้าของวงหมอลำอีสานนครศิลป์เข้าพบหารือร่วมกันกับนางสาววราชนาทิพย์วระนะฮะ หรือว่าอ่านว่าวรชนาทิพย์อันนี้ถ้าเกิดหนุ่มจิระอ่านสิผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะวระผมว่าอ่านว่าวรชนาทิพย์จันทนูรองผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิ วิชาชีพนะฮะถึงแนวทางการจัดทำมาตรฐานอาชีพหมอลำโดยเห็นว่าหมอลำเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ที่ถือกำเนิดเกิดในท้องถิ่นภูมิภาคอีสานมีรูปแบบต้นกำเนิดมาจากการเล่าเรื่องว่าสั้น ตำนานวรรณกรรมต่างๆของพื้นบ้านคติสอนใจทางศาสนาซึ่งปัจจุบันมีการดัดแปลงประยุกต์ให้ทันสมัยและเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเป็นศูนย์ร่วมและความภาคภูมิใจของคนอีสานนะฮะ แต่คนในวงการนี้อันนี้ย้ำเลยพี่น้องครับผมแต่คนในวงการนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้มีการศึกษาสูงนักหากได้รับการการันตีในอาชีพได้รับคุณวุฒิวิชาชีพซึ่งเป็นการรองรับจากหน่วยงานภาครัฐก็จะแสดงให้เห็นว่าผู้ที่อยู่ในวงการหมอลำมากกว่า 4,000 ชีวิตมีอาชีพที่เรียกว่าหมอลำทำให้พวกเขาเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีตัวตนในสังคมอุ้ยอันนี้ เลิศพี่น้องครับผมเลิศแล้วกับปังแห้งนะฮะ หลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมว่าอาชีพหมอลำเป็นอาชีพเต้นกินแล้วกินบ่มีเกียรติบ่มีศักดิ์ศรีว่าสั่นนะฮะแต่ถ้าเกิดหมอลำถูกยกเป็นหนึ่งอาชีพได้สวัสดิการได้ประกันสังคมได้นั่นได้นี่ได้โน่นจริงๆแล้วหลายคณะก็พยายามเฮ็ดแบบนี้พี่น้องครับแต่ว่ามันก็ต้องเป็นรูปแบบบริษัทไง ต้องเป็นรูปแบบบริษัทไงถึงจะสามารถเรียกประกันสังคมเรียกการรักษาค่าสิทธิพิเศษต่างๆได้แต่ถ้าเกิดยกอาชีพหมอลำมาเป็นหนึ่งอาชีพแบบครูแบบหมอแบบตำรวจจังสิมันเลิศเพราะว่ามันเลิศบอกเลย เบื้องต้นนางสาววรชนาทิพย์นะฮะ จะได้นำไปหารือถึงความเป็นไปได้ในการจัดทำมาตรฐานอาชีพหมอลำต่อไปเพราะอาชีพหมอลำถือเป็นอีกหนึ่งศิลปะการแสดงที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยก็ต้องให้ความสำคัญเด้อพี่น้องเด้อที่กำลังเป็นที่นิยมไม่เพียงแต่ในหมู่คนในพื้นที่ภาคอีสานแต่ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศอันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วเป็นที่ประจักษ์ที่ชัดเจน นะฮะ นี่ ต่อไป รวมถึงธุรกิจรถแห่ที่สร้างรายได้ให้คนในอาชีพและเห็นความ และเห็นความได้รับการส่งเสริมผลักดันให้เกิดการรับรองอาชีพต่อไปคอยปรบมือ ข้อความที่เพิ่นเขียนมากเป็นข้อความภาษาเขียนพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดเอาภาษาบอกเฮาแบบตรงๆนี่พี่น้องครับว่าด้วย inner จริงๆเขาไม่ได้เป็นหมอลำดอกแต่ว่าเฮาก็คืออาชีพเต้นกินลำกินอาชีพที่ ทุกคนบอกว่าไม่ได้มีเกียรติไม่ได้มีศักดิ์ศรีแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้ no จ้ะบ่แม่นจ้ะไม่เป็นอาชีพที่หารายได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าคนในวิชาชีพนี้อาชีพนี้พี่น้องครับผมมันไม่ได้มีการรับรองเลย บางคนก็โอเคแหละดีเรียนจบทางด้านนาฏศิลป์เรียนจบทางด้านการร้องการล่ำแล้วก็มาเป็นหมอลำจบปริญญาตรีแล้วพ่อแม่ก็ถามเด้จบปริญญาตรีคือไปเป็นหมอลำก็นั่นแหละพี่น้องครับผมด้วยความเชื่อด้วยวัฒนธรรมที่มันมีมายาวนานเป็นอย่างหมอลำมันคืออาชีพที่บ่ได้โอ้ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือผู้อื่น มันไม่ได้คือเป็นหมอเป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจ อาชีพข้าราชการ ถ้าเกิดเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยเป็นพนักงานธนาคารนั่นนี่โน่นเนี่ยโอ้ยเชิดชูยกโยยกย่อป่อปั่นแต่ถ้าเกิดเป็นหมอลำปุ๊บ มึงไปเป็นหมอลำเฮ็ดหยังนี่ คำบอกนี่ นี่ขนาดเขาไม่ได้เป็นหมอลำนี่เขายังอินขนาดนี้พี่น้องครับ ถ้าข้อยเป็นหมอลำนี่ข้อยเว้าคักกว่านี้พี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ นี่ขนาดข้อยเป็นพิธีกร ข้อยเป็นดีเจ ข้อยเป็นนักข่าว ข้อยเป็นนักแสดง ข้อยเป็นคุณครูสอนการแสดง ข้อยยังเว้าได้ส่ำนี้ แต่ถ้าเกิดข้อยไปเป็นหมอลำอีหลีนี่พี่น้องครับ ข้อยบอกเลยว่าอยากยกอาชีพหมอลำให้มันขึ้นสูงกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตามนั่นแหละ เดี๋ยวเว้าไปมันสิเป็นอินเนอร์เจ้าของ อารมณ์เจ้าของ ไปดีกว่ากับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล่าหนุ่มจิระ แต่ว่าข้อความนี่เรื่องเล่านี่ เห็นภาพชัดเจน อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สวัสดีครับ